องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชาคณะที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้ที่พระอุโบสถวัดญาณสังวรารามอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชวัชรสังวรมุนีตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระจุลนายกสุชาติอภิชาโตเป็นพระราชาคณะชั้นราชนามว่า พระราชวัชรสังวรมุนีศรีภาวนาวรกิจยติคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระราชวัชระ ขออภัยค่ะพระราชวัชรสังวรมุนีเกิดเมื่อวันที่2พฤศจิกายน 2490 บุตรของนายสมชายและนางสุรินทร์เรืองธนสารสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมโยธาที่ State University รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยปี 2518 เข้าอุปสมบทที่วัดบวรนิเวศวิหารมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเป็นพระอุปัชฌาย์ต่อมาได้ไปศึกษาพระธรรมกับพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวณวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี และยังเผยแผ่พระธรรมคำสอนผ่านหนังสือเรื่องมหาเศรษฐีที่แท้จริงและหนังสือเปิดใจเปิดธรรม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานคณะสงฆ์วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารจังหวัดชลบุรีอายุ 75 ปีพรรษา 49